ครับ ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี คนบากามละเอียด แล้วก็วุฒิชัยอะไหล่เก่าละเอียดครับผม วันนี้เรามาเจอกันกับ วันจันทร์ที่ สิบ สอง กันยายนใช่ไหมครับ ถ้าผิดก็ขออภัยครับผมจำผิดจำถูกครับ แก่แล้วครับผม อ่าตอนนี้เวลาก็หกโมงครับผม ตื่นเช้ามาก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นเลยครับ ก็คือเมื่อวานวันอาทิตย์ได้ขับรถพาลูกเที่ยวเล่นอะไรบ้างพักผ่อนครับผมอ่ารีแลกซ์ชีวิตบ้าง ทำแต่งานหาแต่เงินครับ เดี๋ยวลูกเมีย จะน้อยใจเอาก็เลยโอเค ครับพาเที่ยวบ้างอะไรบ้างครับนิดๆหน่อยๆครับ แต่ที่จริงแล้วก็อ่าพยายามจะทำ วิบากบังลม ให้ท่านพ่อผู้ใหญ่ประมาณสามวัน ผมเดิมพันสามวันให้เสร็จเลยครับ เพราะว่า สะดุดตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนที่จะออกรถแห่แล้วมันออกไม่ได้ ก็คือเราก็พักครับพักในเรื่องการทำงาน เนื่องจากฝนตกหนักแล้วก็ทำไม่ได้ครับผมก็เลยอ่านัดแกอีกสามวันทำให้เสร็จครับสำหรับพ่อผู้ใหญ่ แล้วก็วิเชียรฟาร์มครับประมาณสามวันครับ วิเชียรฟาร์มสามวันจะทำให้เสร็จที่สุดครับผมส่วนวันนี้ก็มีอะไรมาฝากครับ อะไรก็จะมีชุดหน้ามี อ่าแต่มีอาร์มีเสื้อสูบมีอะไรต่างๆอยู่ในรถครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างในรถครับผม ครับเช้ามาก็ขอขอบคุณครับพี่ อ่าอ่าสุขพจน์ศรีมาศครับผมสั่งชุดหน้าโช้คหัวกลับใส่เวฟร้อยยี่สิบห้าครับผมห้าพันห้าร้อยบาทครับผมตื่นเช้าได้เงินมันก็โอเคครับตื่นเช้าเสียตังค์มันไม่ใช่ครับผมนั่นแหละก็เลยวันนี้มีกำลังใจในการทำงานแล้วครับยิ้มได้คำว่ายิ้มได้คือถ้าต่อไปนี้ถ้าท่านไหนยอดเข้าตอนเช้าท่านแรกครับต่อไปนี้นะฮะผมขอย้ำเลยต่อไปนี้ท่านไหน โอนตัง อ่ายอดแรกที่ผมตื่นครับผมจะตื่นอยู่ประมาณตีสี่ตีห้าหกโมงประมาณนี้ฮะตื่นปุ๊บถ้าเห็นยอดเข้าหรือเจ้าแรกที่ซื้อจากผมผมจะแจกเสื้อหนึ่งตัวทันทีไม่มีข้อแม้ครับต่อไปนี้ทุกคำครับสาบานได้เลยครับไม่มีข้อแม้ครับจะแจกเสื้อให้เลย ครับทำเสื้อให้เลยครับแจกเสื้อให้ เอฟ ซี ได้เลยครับผมแล้วก็ จะแถมให้ฟรีทันทีครับผมสลับตังอะไรไม่เกี่ยวครับห้าร้อยพันหนึ่งครับสองพันห้าสามพันห้าห้าพันหมื่นหนึ่งได้หมดครับผม แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ครับขอพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องอ่างบประมาณในการทำรถครับผม จัดให้ตามงบครับมีตั้งแต่ห้าพันห้า หมื่นหมื่นท่วนหมื่นสามห้าหมื่นแปดห้าหมื่นห้าห้าคือมีเท่าไหร่ให้บอกครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับเดี๋ยวมาดูกันอะไร ครับในนี้ก็จะมีตั้งแต่ครับเสื้อสูบครับเอาง่ายก็เมื่อคืนก็มี สองสาม เจ้าครับที่ทักมาครับ เสื้อสูบครับ แอล เอส ครับ ไม่ปอกครับไม่ปอกสวยเลยครับสวยไม่ปอกครับเสื้อฝาเบ็ดเสร็จครับผมตัวนี้ สองพันห้าร้อย ครับ สองพันห้าร้อย ก็จะมีอยู่ที่อ่าถ้าดูไม่ผิด ไม่น่าจะเกินเบอร์ เบอร์เท่าไหร่ไม่เกินเบอร์ร้อยมั้งครับห้าสิบหกมิลคือกี่กี่เบอร์ผมไม่แน่ใจครับไม่ประมาณแต่ที่แน่คือที่ผมชอบคือไม่ปอก เสื้อแท้ ไม่ปอกแล้วก็พอร์ตเดิมครับถ้อยเสียอะไรไม่เคยแยงครับอันนี้สำหรับอ่า racing หรือทางตรงหรือ drag bike ครับชอบแน่นอนครับฝากครับ เอฟ ซี ส่วนท่อวิบากมือสองครับผมเนี่ยครับตอนนี้ก็ยังไม่ใส่คอครับเพราะว่าคอขาดเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็เชื่อมให้นี่แหละฮะคำว่ามือสองคืออะไรก็คือเราเก็บของเก่ามาบิ้วให้ใหม่ทำสีให้ใหม่ครับผมสำหรับท่อวิบากมือสองตั้งแต่ เจ อาร์ เทน่าอ่าแดดซูเปอร์คัพอ่า แดดเทน่า แอล เอส บี อาร์ อะไรต่างๆนะครับมันใส่ได้ใส่ได้ทุกรุ่นแล้วแหละครับอยู่ที่เราแปลงอยู่ที่เราทำครับผมครับนี่นะฮะก็คือจัดไปครับมือสองครับจัดไปครับก็ อ่ามือสองพันห้าครับผมถ้าของใหม่สองพันห้าครับฝาก เอฟ ซี ครับ ส่วนตัวนี้ก็ได้มาครับก็คือโช้ควิบากซูเปอร์คัพเหมือนกันก็คือโช้คสูตรครับผมอ่าน้ำมันข้างหนึ่ง อ่าน้ำมันข้างหนึ่งลมข้างหนึ่งครับผมถ้าเป็นเซียนวิบากจะรู้ครับแล้วก็ปรับ rebound ได้ครับนี่ฮะ ครับแกนสวยครับปรับเซตน้ำมันให้ใหม่ครับผมตัวนี้ แปดพันห้าร้อย ครับ แปดพันห้าร้อย บาทครับผมจัดส่งให้ฟรีแต่ถ้าท่านไหนจะให้แปลงคอใส่เวฟใส่อะไรก็บอกได้ครับเพิ่มตังค์นิดหน่อยครับไม่เกินพันบาทครับผมแปลงใส่ทุกรุ่นตั้งแต่โซนิก เวฟคาเซ่อ่าสปาร์คหนึ่งสามห้าโซนิกแดดเอลอะไรทุกอย่างเลยครับได้หมดแต่ขอให้ท่านบอกผมนะฮะอันนี้คือสำหรับโช้คหัวกลับ น้ำมันข้างหนึ่งลมข้างหนึ่งครับผมปรับ rebound ได้ครับนี่ฮะขอบคุณครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นโช้ค เอ็น เอส อาร์ ครับเนี่ยที่ได้มาครับ เอ็น เอส อาร์ ครับตัวนี้น่าจะแปลงคอใส่ เจ อาร์ Sierra Speed มาแล้วครับนี่ฮะถ้าท่านไหนที่ทำ Speed อยู่ ทำ เจ อาร์ อยู่ไม่ต้องซีเรียสครับนี่ครับใส่ได้เลยสำหรับ เจ อาร์ แกนสามสิบเอ็ดมิลครับแกนสวยครับ ครับขอบคุณพี่ชายที่แบ่งมาให้ครับที่ส่งมาให้ฮะได้รับแล้วพี่นี่ฮะ ครับก็คืออ่าความดีของคนเราทำตั้งแต่ต้นจนจบถ้าเสมอต้นเสมอปลายมันจะมี เอฟ ซี ตามมาครับนี่นี่คือความตั้งใจของผมครับแล้วก็เวลามีผมจะซื้อของให้ครบให้หมดทุกอย่างซื้อจนหมดตัว ครับขอแค่ให้มีของไว้ขายครับอันนี้คือนิสัยผมแล้วก็บางครั้ง บางเจ้าที่ผมส่งช้าก็คือผมทำไม่เสร็จ หรือยังไม่ไม่ส่งก็ขออภัยครับ เดี๋ยวจะ จัดส่งให้วันนี้ให้ครบที่สุดครับผมไวที่สุดครับ แล้วก็อยากให้เชื่อใจครับ นี่ที่ทำคลิปไม่ใช่ว่ามีอะไรมาก ก็อยากให้เห็นหน้าเห็นสินค้า แล้วก็ว่าเราทำอะไรบ้างยังไงบ้าง เหตุผลคืออะไรยังไงฮะไม่ต้องด่าไม่ต้องดราม่าครับ ให้ทักแล้วก็โทรหาผมโดยตรงได้เลยครับสำหรับอ่าอะไรครับผมวุฒิชัยอะไหล่เก่าละเอียดครับ confirm ครับผม ส่วนพี่สุกเกษมครับผม สุกเกษมก็จะทำให้บอกว่าช่วงหัวกลับไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องเตี้ยมากก็เดี๋ยวจะ จัดการครับจัดเซตระบบน้ำมันแล้วก็ไล่น้ำมันให้ครับสำหรับพี่ชายครับ จัดให้วันนี้ครับผมเนี่ยช่วงหัวกลับครับผม สำหรับรถเล็กครับใส่เวียเลขห้าได้ ใส่โซนิกได้เหมือนเดิมครับผม ส่วนเรื่องดุมแกมมาครับดุมแกมมาหรือว่าดุมอ่าคล้ายๆดุมสูตรครับนี่ครับมีเรามีครับที่ผมโพสต์บ่อยๆที่เป็นดุมสีเขียวสีแดงครับผมดุมสีเขียวสีแดงเราสามารถทำสีตามใจชอบได้สีส้ม สีเขียวอ่อนสีน้ำเงินสีอ่า ไอ้น้ำเงินต่างๆนานาก็ได้ครับที่ท่านชอบครับผมเนี่ยราคาไม่แพงครับแล้วก็ไม่ต้องไปสูงมากสำหรับดุมสูตรครับมันเหมือนกัน ขอย้ำครับ ใส่ดุมสูตรบินได้ไหมได้ใส่ดุมตลาดบินได้ไหมได้ก็อยู่ที่เครื่องอยู่ที่ช่างเครื่องอยู่ที่การโมอยู่ที่ ช่วงล่างหน้าหลังก็เหมือนกันครับนั่นนะก็คือที่มันแพงก็คือเราอัพราคาเฉยๆครับแต่ถ้า โทษทีนะฮะไม่ใช่ดูถูกลากหญ้าหรือชาวบ้านหรืออ่า อ่าบ้านๆเราอยากเล่นครับไม่ต้องไปอ่าเห่อกระแสหรือว่า ไปตามกระแสของคนอื่นครับเราก็ทำตามงบนั่นแหละครับเหตุผลที่ตามงบถามว่า ห้าพัน ขี่ได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับผม หมื่นหนึ่งขี่ได้ไหมได้เหมือนกันครับผมอ่าหมื่นห้าได้ไหมได้เหมือนกันครับเนี่ยฝาก เอฟ ซี ครับผมสำหรับดุมสูตรหรือว่าดุมแกมมาคล้ายๆกันครับผมนี่คล้ายๆกันครับผม
เงินเสียเงินจักบาทแล้ว
ไปได้ปะ
เอาบ่เงิน
ครับโอเคโอ้ตื่นเช้าได้เงินครับโอเคได้เงินแล้วครับ พอดีทำคลิปอยู่ มาจกจกจก
โอ้ย
พ่นดีพ่นดีขึ้นท่า
ข้าวอยู่เนาะ
โอเคครับ
สองพันสองครับ
สองพันสามครับ
<laughs> บอลสองพันสองมันรถกูจักบาทเนาะ
บอลนี่นะผมอันเล็กมันขึ้นเลยแห้งค่าแห้งหาร้อยนะครับ ค่าแห้งตั้งหน้ามาว่าไม่ยุ่งผมหาร้อยค่าเสื่อมค่าอย่างนี้เห็นวันนี้มันมีงานตลอดนะ ค่าแห้งหาร้อยค่าเล็กอยู่ประมาณพันกว่าน่ะมันไม่เหลืออีกอย่างผมเอาไปบ้านแล้วก่อนเลย เร็วผมให้คลิปอยู่ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวจะมากลับมาเตะกัน
ว่าว่าเอาตัวนั้นว่าเอาแล้ว
โอเคครับสาวสาวอ่ะ
ของตาย
ครับขออภัย เอฟ ซี ครับขออภัย เอฟ ซี ที่มีเสียงซอดแต้ครับ ครับตื่นเช้าได้ตังค์ครับเนี่ย พอดีเฮ็ดชิปนะ ครับเนี่ยได้ตังค์ครับตื่นเช้าได้ตังค์ขออภัยซอกแซกครับการแก้การโกงการกักอะไรไม่รู้ของเขาครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อน ครับสำหรับพี่ชายที่สั่งครับสั่งชุดสตาร์ทมือครับของสแมัทครับนี่ฮะสแมัท ที่ ใส่แม่เหล็ก ใส่ขดลวด ใส่อะไรต่างๆนานาฮะนี่ฮะ มาแล้วครับพี่ชายจัดให้เลยครับนี่ฮะตามราคาที่ผมแชทไปในห้องแชทหรือว่าส่วนตัวครับนี่ฮะมาแล้ว อะไรที่ เอฟ ซี ขออภัยนะฮะบางทีดูนู่นดูนี่คือแดดมันส่องตาครับตอนนี้อยู่ที่ มองไปที่ทิศตะวันออกครับผมแดดส่องตาครับขออภัยอ่า อะไรที่ลูกค้าได้สั่งครับผมที่ผมไม่มีหรืออะไรให้โทรสั่งได้เลยครับเดี๋ยวผมจะหาให้ครับพักพวกผมมีเยอะครับร้านเจียงกงอ่าร้านพี่ชายร้านอ่าพักพวกครับมีครับเราสามารถหยิบยืมกันได้ครับอันนี้คืออยากให้ เอฟ ซี ได้สบายใจซื้อที่อื่น ไม่ได้ของโดนโกงครับซื้อที่นี่มีแต่ได้แน่นอนครับช้าบ้างเร็วบ้างขออภัยโทรหาได้เลยครับไม่ต้องคอมเมนต์ด่า ไม่ต้องอ่าด่ามาไม่ต้องไปโพสต์อะไรนู่นนี่นั่นครับโทรหาผมโดยตรงได้เลยผมเปิดสายยี่สิบสี่ชั่วโมง คำว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงคืออะไรก็คือผมเปิดเบอร์ไว้เลย ถ้าท่านโทรหาสี่ทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งตีสองติดต่อผมได้ตลอดถ้าข้องใจนะฮะไม่ใช่ว่าพูดนักเลงนะเหมือนว่าคือถ้าข้องใจเอ้ยสงสัย อ่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ อ่าของส่งยังไงถึงไหนอันนี้คือจากใจผมเลยฮะอันนี้คือผมพูดตรงๆนะไม่ใช่ว่านักเลงหรือคุยข้องใจไม่ใช่ว่านักเลงนะขอโอเคครับผม ของมันเยอะครับขออภัย เอฟ ซี ส่วนตัวนี้ก็สั่งมาเยอะครับถามมาเยอะก็สำหรับเรื่องสวิงอาร์มสวิงอาร์มทำวิบากของลมครับก็จะมีอ่าโซนิก ครับโซนิกเดิมๆครับถ้าโซนิกเดิมๆไม่แพงครับถามว่าไม่แพงคืออะไร ก็ ซื้อสวิงอาร์มเดิมๆไปครับผมแล้วก็ไปหาซื้อหูโช้ค ทำเองก็คือหูโช้คเนี่ยฮะตัวทีถ้าดูอ่านี่ฮะ ก็คือหูโช้คทำเองต่อหางปลาทำเองมันก็ไม่แพง แต่ว่าท่านจะเสียเวลาการเชื่อมการอะไรการฝีมือต่างๆนานาต่างหากครับผมแต่ถ้าซื้อสำเร็จจากผมก็จะมีงานดิบครับผมงานดิบ ตัวนี้อ่าอธิบายก่อนนะถ้าซื้อเดิม ต้องได้ตัดตัวถัง ตัดตัวถังรถครับ เพราะว่าระยะความกว้างไม่เหมือนกันครับผม ซ้ายขวาอ่าโซ่ตรงไหมสเตอร์ตรงไหมอันนี้ไม่เท่ากันแน่นอนครับผม ถ้า อ่าซื้อจากผมจะไม่ต้องตัดตัวถัง แล้วก็จะแปลงต่อหางปลาใส่หัวโช้คอะไรทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จครับผม แล้วก็ไม่ต้องตัดตัวถังนะ ขอย้ำไม่ได้ตัดตัวถัง และอีกอย่างหนึ่งที่มันแพงก็คืออ่าราคาของผมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต่ถ้า เอฟ ซี อ่าอยากได้ถูกก็อยู่ที่ สองพัน บาทงานดิบ ยังถ้าเชื่อมปิดอะไรทุกอย่างให้ต่อหางปลาทุกอย่าง แต่ว่าไม่ขัดครับผมขอบคุณพี่ชายเมื่อวันอยู่ที่ธวัชบุรีครับอ่าได้สั่งสวิงอาร์มไปสองตัว ครับผมแล้วก็ชุดหน้าหนึ่ง ครับไม่ต้องขัดไม่ต้องเงาเดี๋ยวผมไปทำเองก็คือลดลดต้นทุนให้ครับ เพราะว่าถ้าเชื่อมตัดต่อใบขัดหินเจียใบละสี่สิบบาทหมดประมาณ สี่ถึงห้า ใบแน่นอน ค่าแรงช่างห้าร้อยหมดไปแน่นอน อันนั้นคือผมลด ให้เลยครับห้าร้อยบาทครับอยู่ที่ สองพัน บาทครับผม สองพัน บาท อันนั้นสำหรับอ่าไม่ได้ตัดตัวถัง แต่ถ้าเป็นสวิงอาร์มเดิม แล้วก็ใส่แค่หูหางปลาแล้วก็หูโช้คต่อให้เรียบร้อยก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ตามที่พรรคพวกหรือว่าเพื่อนฝูงได้ขายได้เลยครับ ไม่ตัดราคาครับให้เท่าให้เท่ากันครับผมนี่ฮะฝากครับสำหรับซุปเปอร์ครับอารมณ์ ราคาถูกนี่แหละเหตุผลที่ผมอยากจะทำคลิปหรือว่าอยากจะอธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังว่า อ่า ตามงบคืออะไร จัดเต็มคืออะไร ไม่ต้องกักคืออะไร อ่า ตามงบก็คือมีบอกเลยครับ มีอยู่หมื่นห้าจัดอะไรได้บ้างพี่ มีอยู่หมื่นสามจัดอะไรได้บ้างพี่ แต่มีงานเป็นแบบไหน โชคหน้าแบบไหน ถามได้ครับ ไม่ว่า แต่ขอให้โทรนะ ยก ยก อ่า หูมาเลยครับผม เพราะว่าหนึ่ง ผมจะไม่ค่อยมีเวลาได้คอมเมนต์หรือว่าตอบแชทครับทำงานตลอด ต่อไปนี้ผมคิดว่า งานมันจะหนักมาก แล้วก็งานจะเยอะมากครับ ตามที่ผมดูกระแสตัวเองนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เข้าข้างตัวเองครับ ก็เลยจะไม่มีเวลาในการทำ อ่า ตอบแชทครับ ก็เลยต้องการเสมียนครับผม อย่างที่บอกครับ สัดส่วนสวย อ่า ใหญ่ๆ บิ๊กๆ นะฮะ ก็เลยจัดคิวงานรถแห่ จัด อ่า รับออเดอร์อะไร แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมนี่นะฮะ ก็เลย โพสต์ตามที่โพสต์ครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นครับ ที่ผมโพสต์ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งหมดครับ ไม่มีล้อเล่น ไม่มีดราม่า ไม่มีแฝะใครนะฮะ อันนี้คือฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยครับผม ส่วนเรื่องอ่าโช้ค วี อาร์ อ่า ซี แซด นะครับ เราก็มีเยอะครับวันนี้ ด้านหลังก็มีโช้คหน้า อาร์ สิบห้า โช้คหน้า <coughs> M slash มีครับนี่ด้านหลังนี่ครับ ครับอย่างเงี้ยเวลาเราได้มาเราจะได้มาสภาพแบบนี้ครับ เราต้องขึ้นเครื่องกลึง ขัดเงาเก็บงานเจียระไนทุกอย่างครับกว่าจะได้ครับพี่ก็คือบางท่านซื้อในเพจได้ทำไมในเพจใน Facebook คนอื่นอยู่ประมาณพันห้าสองพันบาทพี่สองพันห้าพี่ก็คือมันตามสภาพ แต่ถ้าซื้อจากผมผมจะบิ้วให้แล้วแล้วก็บิ้ว อ่าแกนโช้ค ให้ใสเปลี่ยนซีลอัดน้ำมันเซ็ตน้ำมันให้ใหม่ครับอันนี้คือ ฝาก เอฟ ซี ได้เข้าใจครับผม ครับ เดี๋ยวก็วันนี้ก็สายแล้วครับนานถ้านานกับคลิปจะยาวครับขอยุติการทำคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับการสอนการประกอบนะฮะเราจะทำทุกวันครับถ้ามีเวลาครับผมแล้วก็ถ้าไม่ติดขัดอะไรจะมีคลิปเด็ดๆให้ดูครับ เช้านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ